หลายครั้งนะครับที่เพื่อนผมเองเนี่ยก็มาปรึกษาผมนะครับมาถามว่าจะทำแบบนี้ดีไหมจะทำไอเนี่ยดีไหมแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยก็มีการลงทุนในใน ธุรกิจอยู่หลายตัวนะครับนี่ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจหรือแม้กระทั่งตัดสินใจในการที่จะเข้าไปเลือกซื้อหุ้นในกิจการใดๆแล้วก็ไปดูว่ากิจการของเขาเนี่ยอยู่ในโครงสร้างธุรกิจแบบไหน มีวิธีวิธีหนึ่งนะครับในการวิเคราะห์ในภาคของมหภาคก่อนเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจในการลงทุนธุรกิจหรือลงทุนในการไปซื้อหุ้นของกิจการนั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์โครง นะครับโครงสร้างทางการแข่งขันในอุตสาหกรรมนั้นนั่นเองนะครับการธุรดูว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมเขาเป็นยังไงโดยการวิเคราะห์ในการโครงสร้างการแข่งขันเนี่ยก็แบ่งเป็นสี่แบบนะครับแบบแรกเขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่แบบการแข่งขันกันแบบสมบูรณ์ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับแบบที่หนึ่งก็คือแบบสมบูรณ์ก็คือแข่งกันแบบเต็มที่เลยอันนี้เนี่ยก็จะผู้เข้าเนี่ยสามารถเข้าไปได้ง่ายนะครับเช่นธุรกิจอาหารธุรกิจเสื้อผ้านะครับ ธุรกิจขายสินค้าปลีกอันนี้คือเราเปิด ร้านสินค้าปลีกแถวบ้านเราก็ได้นะครับทำเป็นร้านขายของชำก็ได้แล้วก็มีการแข่งขันเยอะมีจำนวนสินค้าที่มากแล้วก็คู่แข่งก็มากรายซึ่งก็จะเป็นลักษณะของตลาดที่มีความต้องการเยอะๆก็ผู้เล่นก็ลงไปเยอะๆนั่นเองซึ่งแบบนี้ก็แน่นอนนะครับก็จะเป็นตลาดที่ไล่ล่าฆ่ามันนะครับก็คือคนผู้เล่นผู้แข่งขันเยอะนั่นเองเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันแบบสมบูรณ์เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะได้ข้อดีกับผู้บริโภคเองนั่นเองนะครับคือสมมติมีสินค้าอย่างหนึ่งแล้วมี คู่แข่งหรือเดินเข้าไปในซอยซอยหนึ่งโหแม่ค้าขายข้าวเต็มเลยเราก็มีโอกาสที่เราจะได้เลือกนะครับว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนไม่อร่อยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปแล้วมีอยู่ร้านเดียวนะครับเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วอันนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้คือการแข่งขันแบบสมบูรณ์แบบที่สองเขาเรียกว่าเป็นแบบแข่งขันแบบ กึ่งสมบูรณ์กึ่งผูกขาดนะครับก็คือว่าจะสมบูรณ์ซะเชิงก็ไม่เชิงนะครับจะผูกขาดซะเดียวก็ไม่ได้ลักษณะนี้จะมีสินค้าเนี่ยที่ผลิตไม่มากนะครับแล้วก็สินค้าจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับแล้วก็การเข้าไปในตลาดเนี่ยก็อาจจะทำได้ยาก ผมยกตัวอย่างเรื่องร้านอาหารเหมือนกันนะครับก็คือยกตัวอย่างว่าร้านข้าวมันไก่เนี่ยใครทำก็ได้แต่ว่า มันจะมีข้าวมันไก่ที่เป็นสูตรเฉพาะของเขาน้ำซุปแบบนี้การทำข้าวแบบนี้เนื้อไก่แบบนี้เท่านั้นที่เป็นร้านนี้สามารถทำได้เพราะฉะนั้นการเข้ามาเปิดแล้วรุ่งก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่ง ร้านข้าวมันไก่เนี่ยเปิดอยู่คนก็คงจะเต็มร้านถ้าเกิดอร่อยจริงแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่ไม่ได้ขายถามว่าผู้ซื้อจำเป็นต้องต้องกินข้าวมันไก่ร้านนี้ไหมก็ไม่ได้จำเป็นนะครับก็สามารถที่จะเดินเลือกไปร้านอื่นได้นะครับอันนี้คือลักษณะของกึ่งผูกขาดกึ่งแข่งแบบสมบูรณ์กับอีกธุรกิจหนึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวที่เป็นน้ำดื่มน้ำอัดลมน้ำดำนั่นเองนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าในโลกธุรกิจก็มีอยู่ดังๆก็สองยี่ห้อนะครับก็คือโค้กกับเป๊ปซี่นะครับจะเห็นว่าถามว่ามีน้ำอัดลมหลายยี่ห้อไหมก็มีหลายยี่ห้อแต่ว่าถ้าเป็นน้ำดำเนี่ยเราก็จะเห็นกันดังๆกับสองสองเจ้านี้แหละแต่ถามว่าถ้าไม่มีเจ้าหนึ่งเราก็อาจจะกินอีกเจ้าหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกเราก็จะเลือกในน้ำดำที่เราชอบนั่นเองนะครับ อันที่สามก็คือเป็นการแข่งขันแบบที่เรียกว่าคู่แข่งน้อยรายอันนี้ก็จะกึ่งกึ่งผูกขาดนิดๆนะครับแต่ว่า ในตลาดเนี่ยก็เข้ามาทำได้น้อยแล้วก็ยากเพราะว่าอาจจะด้วยเงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับต้องลงทุนเครื่องจักรลงทุนเครื่องผลิตเราที่เห็นอย่างง่ายๆเลยก็คืออย่างลักษณะของค่ายโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับซึ่งจะต้องใช้เงินลงทุนตั้งเสาสัญญาณอะไรเยอะในโลกในประเทศไทยเราก็จะมีผู้แข่งขันแค่ สองสาม รายเท่านั้นที่ดังๆนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับก็เนี่ยครับเป็นลักษณะของการแข่งขันที่ค่อนข้างจะผู้แข่งขันน้อยรายกับแบบสุดท้ายก็คือเป็นการแข่งขันแบบผูกขาดเลยนะครับก็คือว่าคนอื่นเข้าไปทำไม่ได้เลยนี่ก็จะเห็นชัดในพวกสาธารณูปโภคของประเทศไม่ว่าจะเป็นสนามบินนะครับหรือการไฟฟ้าหรือการประปานะครับซึ่งการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเอาไปทำธุรกิจเองหรือการที่จะไปลงทุนในหุ้นนะครับก็ต้องดูด้วยถามว่าอย่างผู้แข่งขันผูกขาดเลยนะครับอย่างเช่นสนามบินอย่างเช่นการประปาหรือไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยถามว่าได้แน่นอนไหมไม่เจ๊งหรือว่าไม่ขาดทุนแน่นอนไหมก็ตอบว่าใช่แต่ว่าก็อย่าลืมว่า ธุรกิจนั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปอะไรไปได้โดยอัตโนมัติเช่นก็จะเอาเงินไปลงทุนใน สิ่งที่ตัวเอง ทำไว้โดยที่เราเนี่ยก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้านอะไรได้เพราะว่าเขามีแค่คนเดียวคือถ้าเราไม่ซื้อเขาเขาก็ เราก็ไม่รู้จะไปซื้อใครนะครับสมมุติกรณีที่เป็นโครงสร้างธุรกิจเขาเป็นแบบผูกขาดเลยคือมีเจ้าเดียวในตลาดเลยอันนี้สมมุติว่าเราไปลงทุนแล้วเราบอกเออปลอดภัยแน่นอนเจ้านี้นี่มีอยู่เจ้าเดียวในตลาดแต่ในมุมกลับกันที่ผมพยายามจะชี้ก็คือว่าก็เขาอาจจะ เอาไปทำอะไรเอาเงินเราเนี่ยไปทำอะไรที่แปลกๆก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องพึ่งเขานะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในสี่โครงสร้างธุรกิจก็อยากให้ดูว่าหุ้นนะครับหรือธุรกิจที่เราจะลงไปทำหรือเราไปซื้อเนี่ยเขาอยู่ในโครงสร้างธุรกิจแบบไหนเพื่อง่ายในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ง่ายในการเลือกหุ้นด้วยครับผมนิษณาถ กลิ่นทองคำสวัสดีครับ